2 ปีเขาจะลบรูปลบแชทอะไรที่เกี่ยวกับหนูในโทรศัพท์ไปไหมคะ
ไพ่บอกไม่ได้ลบอะไรนี่ไพ่ว่าอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์มันมีโอกาสพังได้
ทำไมไลฟ์มันบอกว่าไลฟ์ถูกหยุดชั่วคราวอ่ะ
ไลฟ์อะไรอ่ะ
เนี่ยไอเนี่ย หน้า เนี่ยอย่าให้ดูเนี่ย
ไม่รู้สิก็ไม่
เปิดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอ้วกออกไปอีกทีนึง
ได้ทำอะไรเนี่ย เปิดการมองเห็นหมดอ่ะไม่มีหรอกนะนอกจากว่าเขาหมั่นไส้ผมนะไม่อยากให้ผมแบบดูดวงคน ปั๊มงานที่ทำอยู่จะราบรื่นไหมแล้วแชร์ยังก็ยังไม่ได้แชร์ ขอผู้แชร์นะครับ ขอผู้แชร์นะครับถ้าไม่แชร์ผมไม่ดูนะครับเอาให้เหมือนชาวบ้านนะครับนะ ขอผู้แชร์นะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ทั้งหมดนะครับโดยอัตโนมัติเข้าร่วมเฉยๆนะครับนะ
ทำไม
เอาแชร์ก่อน ชื่ออะไรปั๊มงานที่ทำอยู่จะราบรื่นไหม ราบรื่นนะเจ้า นะราบรื่นนะราบรื่นเร็ว เจ้าทั้งหลาย ติดตามมาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามา ติดตามแล้วแชร์ยังชื่ออะไร
นัน
นันแชร์ยัง
จะฮะ
จะได้กลับมาอยู่กับสามี ไหม
ไหมภายในปีนี้
ผมดูแค่ 3วันนี้3วันนี้ยังไม่ได้อยู่อ่ะ เชื่ออะไรก้อยอาทิตย์นี้ จะได้สัมภาษณ์งานไหมไพ่บอกยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรอ่ะยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น นะไม่โกหกไม่โกหกไพ่มันไม่โกหกจะไปโกหกได้ไงก็บอกไม่ได้สัมภาษณ์ การเงินพรุ่งนี้ผมดูแค่คนละหนึ่งคำถามนะเดี๋ยวดูให้การเงินพรุ่งนี้ มีเงินเข้ามานะไพ่9เหรียญนะการรวยนะเนี่ย การรวยนะพรุ่งนี้ปูแชร์ยัง ขอผู้แชร์ด้วยปูเดี๋ยวดูด้านบนด้วยปูแชร์ยัง ปูแชร์แล้ว แชร์แล้วแทนจริงใจ กับ รถไหมคะปู แทนจริงใจกับรถไหมมันทำไมชื่อมันไม่มีชื่อคุณปูอ่ะเดี๋ยวดูให้ไพ่บอกว่าคุยกันได้ยาวๆแค่นั้นแหละ ไพ่มันบอกเป็นแค่คุยกันไพ่ว่างั้นนะคือคุยได้ทุกเรื่องแค่นั้นนะตุ๊กแชร์ยัง ตุ๊กแชร์ยังตุ๊กยังไม่ได้แชร์ตุ๊กแชร์ยังเดี๋ยวดูก่อนตุ๊กแชร์แล้ว
เขายังอยากติดต่อกลับมาไหม
ตุ๊ก เดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาเองนะเจ้าถ้าเขาอยากติดต่อกับเจ้าแต่ไพ่บอกว่ามีโอกาสติดต่อกลับมานะตุ๊ก3วันนี้นะ กดแชร์ออกไปเซ่ พวกเจ้าทั้งหลาย เขาจ้องจะปิดกั้นผมอยู่เนี่ยฮะ รู้หรือเปล่าเพราะมันเด่นเกินไปเข้าใจเปล่าบอกให้แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ รู้หรือเปล่าถ้าคนไหนอะทำอะไรเด่นเกินไปมันจะโดนปิดกั้น เจ้ารู้กันไว้ด้วย ฮะ